ใส่ตัวนี้
อืม
เท่าไหร่
อืม แล้วก็
ทำให้ประสบการณ์ต่างๆของ ปวดหัวไหม
อะไร ไดโลโอ้ กลับด้าน
ดวงตาที่เห็นทุกสิ่ง กำลังเริ่มการมองเห็นด้วยตาบนฟ้าของฉัน ฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเห็นอะไรบ้าง กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ศัตรูแล้วหนึ่งราย
safe zone
วาย ทำไรหนู
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
ชี้เป็นขีดโตนะหนู
ปังปุริเย่ การต่อสู้นั่นได้อัปเกรดกล่องของฉัน
ปังปุริเย มาตอกแตกตอกแตกอะไรอะลูก
อยู่ใกล้มากๆ
ถ้าเสียงพัดลมเข้าก็
กำลัง reload
ขอโทษด้วยนะ
ฉันถูกยิง
เพราะว่าตอนนี้ก็ โทรศัพท์มันกาก
อยู่ในการต่อสู้ ฉันน็อกศัตรูแล้ว
กำลัง reload
วิ่งมา
ๆโอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำจัดโอ้ไม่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 มีคลิปอยู่
หันหลังอืม
ดูถูกน้องอีกรายแล้ว
หันหลังหันหลัง ตัวไหนตัวจริง ตัวไหนตัวจริง
ฉันถูกโจมตีโดน
ฉันเห็นหนึ่งในพวกนั้น เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ
กูผิด
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
เอามึงยิงกูรู้เลยอะ ตัวไหนตัวจริง ตัวไหนตัวจริง
มีทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา กำลังสู้กับศัตรูฉันถูกยิง ultimate พร้อมแล้ว
ที่มันเห็นเราไหมวะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโง่มันโง่
ผู้นำสถิติสังหารนั่นไม่ใช่ความลับอะไรนะ
น้องน้องคิดว่าน้องเล่นเก่งเหรอ กูมีแค่ลูกซองอะ
กำลัง reload กำลังถูกยิงใส่
<laughs> ลูกซองยัดโบ๊ะเดียวหาย กูยิงบอทหรือเปล่าวะทำไมมันตายเร็วจังวะ บอทละมั้ง อะไรแค่ <coughs> วันนี้ก็มาเล่นคริปโต
กำลังสแกนพื้นที่
ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เพราะว่า
ถึงเวลาเริ่มล่ากำลังชาร์จเกราะหรือเขา
iPhone ผมมันเป็นโรคอะไรไม่รู้ เพราะแบบไอ้ไอ้เนี่ยไปอัปเดต iOS แล้วมัน มันหน่วงอ่ะ เป็นไรไม่รู้อ่ะ มันหน่วงแต่ว่าก็เล่นอยู่นะ มันเล่นได้นะมันอัดคลิปไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นโรคอะไร คลิปปุ๊บแม่งแบบมีปัญหามาเลย
ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลัง reload
ของผมมันเป็นเจ็ดพัทไงมันร้อนเร็วด้วยแหละประเด็นอะ ถ้าใน Android อยากอัดหลายทีนะแต่แบบ Android มันกลางอะ ก็ใครทนได้ก็ทนดูนะแต่ถ้าใครทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทนดูหรอกผมดูทรงอะ ผมว่าภาพมันแตกอะ
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
มองภาพมันแตะแล้วผมแบบปรับภาพสุดไม่ได้ด้วย ปรับภาพสุดผมโคตรแหลกเลยอะ ก็ตามที่เห็นน่ะนะ
มีการขับลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
วง safe zone กำลังขยับ
โทรศัพท์มันกาก เฮ้ย
กำลังหาสิ่งนี้
เอา
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
สลับไปสลับมา
Care package เจ๋ง มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
ไปหาของก่อนดีกว่า
กำลังเริ่มการมองเห็นด้วยตาบนฟ้าของฉัน ฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเห็นอะไรบ้าง
เฮ้ย
เตรียมตัวให้พร้อม มีอีกสามทีมอยู่ที่นี่กำลังออกจากการใช้โดรนฉันพร้อมจะไปแล้ว
ถามทีมนี่ว่า อย่าลืมเปิดโดนดูเลยอะ
ได้เวลาไปแล้ว ฉันยิงบอทขนพัสดุแล้ว กำลัง reload
กำลังถูกยิงใส่
กำลังยิงต่อสู้
โอ้ยยิงไม่โดน
ฉันน็อกศัตรูแล้วหนึ่งราย
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสามกำลัง reload
เอ้า
เดี๋ยวก่อน กำลังชาร์จเกราะ
โปรดระวังท้องฟ้ากำลังออก
ยังไม่ฟาร์มเลยนี่หว่า
และขอให้มีวันที่สดใส
ฉันกำลังเรียกโดรนของฉันกลับมา
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
โทรชาร์เจอร์
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวลสาม
ได้แมกกาซีนนะหนู
ยะเพื่อนร่วมทีมจะได้ boost เมื่อฉันช่วยพวกเขาฟื้นด้วยกระเป๋าเลเวลสี่ โดรนที่พังและ อี เอ็ม พี จะชาร์จเร็วขึ้น
รถไฟกำลังจะออก
เมื่อฉันมีหมวกเลเวลสี่
สถานีต่อไป ลานจอดรถไฟ
มีแต่ของอากาศ
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวลสาม ดวงตาที่เห็นทุกสิ่ง กำลังเริ่มการมองเห็นด้วยตาบนฟ้าของฉัน
เมื่อกี้มันมีอยู่สามทีมอะ
ฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเห็นอะไรมีสองทีมอยู่ที่ไหนสักแห่งใกล้ๆแถวนี้
สองทีม กูต้องบินหาใช่ไหมเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วเนาะสองทีมเนี่ยของทีมเนี่ยอยู่ไหนวะ กูต้องหายังไงเนี่ยเอ้ยตรงนี้มันมีหนึ่งทีม
ยิ่งพวกเราอยู่ห่างกัน
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
สุดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยโดนกู
พบศัตรู ฉันลุยแล้วนะ
กำลังออกจากการใช้โดรนฉันพร้อมจะไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ยชิบหายละ
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ากำลังพักชาร์จเกราะ
กำลังเริ่มการมองเห็นด้วยตาบนฟ้าของฉันฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเห็นอะไรบ้างดำเนินการ reboot กำลังถูกยิงใส่
สองร้อยเมตรไอ้เหี้ยอ้อมึงกูสับปืนมาสองร้อยเมตรเลย
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว กำลัง reload
ฉันกำลังเรียกโดรนของฉันกลับมา
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสามกำลังรักษาบาดแผลอยู่
มึงหัดเอากระสุนเบาบ้างนะแม่งเอาแต่หนักให้กูอยู่นั่นแหละ แม่งบินหาทั้งวันไม่เจอ
กำลังพักรักษาตัว
รอบที่สอง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังนำตาของฉันขึ้นไปบนฟ้า กำลังเริ่มการมองเห็นด้วยตาบนฟ้าของฉันฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเห็นอะไรบ้าง
มันยังเหลือหนึ่งทีมอยู่เลยนะ มันต้องแอบอ่ะมันต้องแอบอยู่ในเมืองอ่ะ
กำลังออกจากการใช้โดรนฉันพร้อมจะไปแล้ว คอยดูแผนที่ไว้เราอยู่กระจายกันเกินไป กำลังนำตาของฉันขึ้นไปบนฟ้า มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม กำลังเริ่มการมองเห็นด้วยตาบนฟ้าของฉันฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเห็นอะไรบ้างจุดสิบห้าจ้ะมีหนึ่งทีมอยู่ใกล้ๆกำลังถูกยิงใส่
เฮ้ย
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload skill ultimate ของฉันาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
พบเป้าหมาย ฉันลุยแล้ว
วิ่งวิ่งทำไม
ยะฉันน็อกดาวน์ศัตรูแล้วหนึ่งราย
และนั่นก็เป็นพวกเขาทั้งหมดแล้วทำได้ดีมากคอมพาเน
ยังไงมีเพื่อนอีกไหมเอ้ยก็ตกใจหมดอ่ะบอทเหรอ
เตรียมตัวให้พร้อม
โอ้
นกแล้วหนึ่งรายเจอศัตรู
สังหารไปแล้วหนึ่งเราอยู่ใกล้ๆวง safe zone เตรียมตัวให้ดีเหลือสามสิบวินาที
มึงดู กูต้อง กูต้องไปเล่นเป็นลายไหมเนี่ยเฮียมึงดูดิ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้
ของอาสาไม่แต่งม่วงไอ้เหี้ย
ฉันไม่เป็นไร
เราถูกรุมมีหลายทีมโจมตี
กำลังเริ่ม
ฉันกำลังเขาฟื้นกลับมาไม่ได้พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่
อ่ะหมด
กำลังออกจากการใช้
ให้ฉันด้วย อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
หมดละ แสดงว่าตัวนี้แหละตัวสุดท้ายที่ว่าเหรียญอุ้ย
มีอีกทีมกำลังต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
ยะ
เอาจัด
เพื่อนร่วมทีมจะได้ boost เมื่อฉันช่วยพวกเขาฟื้นด้วยกระเป๋าเลเวลสี่โดรนที่พังและอี
คำเตือน
เอ็ม พี จะชาร์จเร็วขึ้นเมื่อฉันมีหมวกเลเวลสี่
วง safe zone กำลังขยับ
เอาจัดเลยว่ะ
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพ
คอยดูแผนที่ไว้เราอยู่กระจายกันเกินไป
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
กูรู้แล้ว มึงดูสโคปปืนกูด้วย มึงทำอย่างกับกูยิงมันได้นะ
กำลังเพิ่มดวงตาอีกคู่ กำลังเริ่มการมองเห็นด้วยตาบนฟ้าของฉันฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเห็นอะไรบ้าง
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
ไม่เห็นตัวเว้ย ไปเสียเปรียบมากๆเลย
กำลังออกจากการใช้โดรนฉันพร้อมจะไปแล้ว
ฉันต้องการความช่วยเหลือ skill ultimate พร้อมแล้ว
ยังไม่ถึง
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ไปทางนี้กันเถอะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กูยังได้อยู่ในการต่อสู้นี้
ต่อยทำเกลือเลย กูยิ่งไม่มีแม็กอยู่
ยังไม่ถึงเวลาของฉัน
กูไม่ค่อยจะยิงเท่าไหร่ กลัวรูดแล้วไม่ตายเพราะมันเกาะแดง
กำลัง reload
เอ้ยเอาว่ะรูดโดนหัวด้วย
มีพานท้าย sniper ตรงนี้กำลังยิงต่อสู้
เอาเลยโหนี่แหละของแท้จะมาแล้ว
เลเวลสาม
บอกเลย
กำลังโดนยิง
ออน
สังหารไปแล้วหนึ่ง มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันน็อกศัตรูแล้ว
เลเวลสามกำลังเริ่มการมองเห็นด้วยตาบนฟ้าของฉัน ฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเห็นอะไรบ้าง
กำลัง reload
สแกนไหนวะอ๋อ
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้
เฮ้ย
เลเวลสาม
กำลัง reboot ระบบกำลังถูกโจมตีโดยอีกทีม
อ้าววอย เอาโดน
วางสายกระโดด
กูรอตัวนี้ก่อนเลย
กำลังโดนยิง กำลังยิงต่อสู้
ตาย
ศัตรูอยู่ใกล้
มาตำเกลืออะไร
ถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กิจจังเนตานั่นเป็นรายสังหารได้ดี
ใครบอกมึง
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้
เสียงพัดลมแม่งก็เข้าอยู่นะเนี่ยพัดลมแรงจัดเลย
ขอเวลาเดียว กำลังรักษาตัว
เลเวลห้า
พัดลมเข้าใหม่แน่เลย
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ทีมเดียว
ชัวร์เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมา ของขวัญจากเหล่าเทพ มีพานท้าย sniper ตรงนี้ เลเวลสาม
เอาสุดแมปโอ้ จีเอมีคนอยู่ไหมนะไม่มี คนอยู่ด้านบนไหมนะไม่มี ไปแอบอยู่ไหนวะ
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เอาตายวง <laughs> โอ้แรงน้อยเล่นง่ายอย่างนี้นี่เอง
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
ไอ้เหี้ย โอเคไม่เป็นไรไม่ใช่ไอดีเราไอดีลูกค้าเล่นในตอนนี้ก็ดีแล้ว